สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เช้านี้แอดมินพามาแนะนำร้านอาหารกินแบบร้านอาหาร คนเดินทางเจ๊ราตรีอาหาร เอ่ออาหาร แกงป่าเออแกงป่าเจ๊ราตรีแกงป่าเป็น ร้านข้าวแกงอยู่ที่ เมืองกาญครับผม เส้นจะไปไซโยกออกจากเมืองกาญเลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึง ไปไซโยก บรรยากาศดีเลยเนาะ สั่งอะไรได้บ้างอ่ะฮะ สั่งอะไรได้มั่ง
อย่างเลยนี่มีแกงป่า
เหรอ
ร้านนี้อร่อย
แกงป่า
แกงป่าผัดปลาดุก
แกงป่าผัดปลาดุกอันนี้แกงอะไรครับเนี่ยเอาเอาแกงนี้เลยแกง เอาแกงนี้เลย ข้าวราดแกง มีสามอย่างด้วย
โอ้นี่ไงเนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย
เนื้ออันนี้อุ้ยผัดอะไรนี่
หนู
ผัดหนูเหรอ
นกครับนก นก
นกเหรอ
นก
<laughs> ผัดนกเออผัดนกผัดกะเพรานกนี่ใช่ไหมอันนี้ปลาดุก นี่แกงเขียวหวาน
แกงปลา
ฮะ
แกงปลา
แกงป่าเหรอ
อืม
เออแกงป่าก็แกงป่าอะ
นี่อาหารสายๆจะเต็ม
โอ้เปิดแต่เช้าเลยอ่ะ
จะเต็มตู้เลยนะตอนนี้ยังเปิดใหม่
ยังเปิดใหม่อยู่เปิดเช้าเลยสำหรับคนเดินทางอยู่ง่ายกินง่ายอย่างพวกเราเนาะ อือฮะเจ๊เจ๊ราตรีแกงป่ากาญจนบุรี
ราดข้าวที่นี่ครับเอาแกงป่ากับไข่ต้ม กินแล้วก็ไม่ต้องห่วง
<laughs> อยู่ง่ายกินง่ายอย่างพวกเราเอาไว้ง่าย
เราชอบข้าวแกงอยู่แล้ว
ข้าวแกง
อาหารโรงแรมยังไม่อยากกินเลยเบรกฟาสต์ผมไม่ชอบ
โอ้ยมันก็ต้องกินมั่งแหละ
อืม
ของผมเอา เอาผัดอันเนี้ย กะไข่ฟองหนึ่ง
เอาคนไหนใจเมื่อกี้บอกแกงนี่มานี่แล้ว
ก็เห็นเป็นนั่นน่ะ <laughs> อยากจะกินน่ะ เออ อืมโอ้ขออนุญาตรีวิวนะครับผม
ตรงไหนพี่
อ่านั่งไหนดี
นี่นี่นี่โอริม
อันนี้ก็คือผัดนกอ่าผัดนกกับเอ่อไข่ต้มเช้านี้ก็อยากจะดื่มด่ำบรรยากาศแบบนานๆหน่อยนะครับผมแต่เราต้องทำงานนักเดินทาง เส้นออกจากเมืองกาญเลี้ยวซ้ายไปไซโยกก็จะเจอร้านเจ๊ราตรีอาหารป่า เอ่อแกงป่าโทษทีเจ๊ราตรีกลางป่า อร่อยไหมครับพี่ปัญญา
อืม
สุดยอดเลยใช่ไหมต้องวันยกนิ้วสองนิ้วให้เลยร้อนๆด้วย
ร้อนร้อน มาที่ร้อนร้อน
ใหม่ๆด้วย
อาหารร้อน
ดูบรรยากาศสถานที่ร้านอาหาร เป็น ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งนะเป็นแกงป่า แกงป่าราดแกงข้าวราดแกงนี่แหละครับผม
ข้าวแกง
พรังเอวเมวะโยตินังเปตานังอุปกัปปติอิเจตังปฏิตังมังคิปะเมวะสมิตันตุสัพเพปริตุสังปา จันโทปนะโตยถามณีโชติ
เจ๊เปิดร้านกี่โมงนะ
เปิดประมาณเจ็ดโมงนะคะ
ปิดกี่โมง
สาม
ปิดสามทุ่มครึ่ง
สามโมงครึ่งบ่ายสาม
ฮะ สามโมงครึ่งบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสาม
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก็หมดแล้วใช่ไหม
แต่ก็จะมีพวกอาหารตามสั่งอะ
เออฮะ เจ๊ราตรีเองใช่ไหม ขออนุญาตนะเจ๊เอาไปลงช่องหน่อยนะ
ค่ะ
เพื่อนๆดูร้านนี้นะครับผมร้านร้านเจ๊ราตรีแกงป่านี่ร้านโอโถงโอโถงมากแกบอกว่าเปิดตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อกี้มาเจ็ดโมงก็เปิดแล้วหาของกินได้เลยครับผมบ่ายสามครึ่งปิดอ่าบ่ายสามครึ่งปิด แต่ลูกค้าบอกว่า <laughs> สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หมดแล้วแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับผมฝากนะครับผมร้านเจราตรีแกงป่าเส้นไปไซโยกเส้นไปไซโยกพอออกจากเมืองกาญจน์เลี้ยวซ้ายตรงแยกก็วิ่งมาหน่อยหนึ่งประมาณสัก ไม่ห้าหกนาทีนี่แหละครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม บอกว่าอาหารตามสั่งก็มี <laughs> ตามสั่งข้าวแกง ร้านน่านั่งมากเลยเจ๊ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากสำหรับ อี พี นี้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม